อาจเปิดตัว Xiaomi 12 Ultra วันที่ 5 กรกฎาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 มาพร้อมจอ 120Hz คมชัดระดับ QHD+ กล้องหลังพัฒนาร่วมกับ Leica เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Xiaomi 12 Series ซึ่งคาดว่าจะมีทั้ง Xiaomi 12S Series และ Xiaomi 12 Ultra ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นท็อปสุดล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Xiaomi 12 Ultra เผยมาก่อนงานเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยออกมาจาก Tech Going ที่เคยได้เผยว่า Xiaomi 12 Ultra จะมีการเปิดตัวให้เห็นภายในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ ASUS จะทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งอย่าง ROG Phone 6 Series พร้อมยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ ทาง Xiaomi จะมีการเปิดเผยทีเซอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ให้เห็นกันด้วยครับ ตามรายงานล่าสุดระบุว่าสมาร์ทโฟน Xiaomi 12 Ultra จะมาพร้อมกับสเปคระดับท็อป คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ Quad HD+ มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Plus Gen 1 ให้แรมขนาดสูงสุด 12 GB ส่วนรอม 512 GB มาพร้อมกล้องที่พัฒนาร่วมกับ Leica ที่มีกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัว เลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,800 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 67 วัตต์อีกด้วยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ